เคยสงสัยไหมครับว่า บทเรียนภาษาอังกฤษที่ดูเผินๆเหมือนจะง่ายเนี่ย จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาลองแงะดูโครงสร้างของแบบฝึกหัดพวกนี้กันครับ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า ทักษะทางภาษามันถูกสร้างขึ้นมาทีละขั้น ทีละตอนได้ยังไง นี่เลยครับ บทเรียนเขาเปิดมาด้วยเสียงทักทายง่ายๆ แค่นี้เอง เป็นวิธีดึงผู้เรียนเข้าสู่บรรยากาศของห้องเรียนแบบสบายๆ เป็นกันเองได้ทันทีเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่า วันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะ แต่เราจะมาวิเคราะห์การออกแบบบทเรียนกันครับ ว่าส่วนประกอบแต่ละชิ้นเนี่ยมันถูกเอามาเรียงร้อยต่อกันยังไง ให้การเรียนรู้มันออกมา work ที่สุด เอาละครับ ส่วนแรกนี่คือเริ่มที่หัวใจของการสื่อสารเลย นั่นก็คือ small talk หรือการพูดคุยเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวัน ถามว่าทำไมต้องเริ่มที่จุดนี้ ก็เพราะว่ามันเหมือนเป็นประตูบานแรกสุดเลยครับ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เอาภาษาไปใช้ในสถานการณ์จริง บทสนทนาแรกระหว่างแองเจล่ากับมิสเตอร์โจนส์เนี่ย เขาเลือกใช้หัวข้อที่แบบคุยง่ายๆ เป็นสากลมากๆ อย่างเรื่องดินฟ้าอากาศกับเรื่องงาน นี่เป็นเทคนิคเลยนะครับ คือจงใจเลือกหัวข้อที่ไม่ซับซ้อน เพื่อลดความกดดัน แล้วก็สร้างความมั่นใจให้คนเรียนตั้งแต่แรกเลย จากนั้นปุ๊บ บทเรียนก็พาเราไปเจออีกคน คือคุณแอนนา ซึ่งคุยกันเรื่องแผนการเดินทาง จะเห็นเลยว่ามีสอดแทรกมุกตลกเข้ามาด้วยนะ ซึ่งมันไม่ได้แค่ทำให้บทเรียนสนุกขึ้นนะ แต่มันยังสอนให้เรารู้จักใช้ภาษาในโทนที่มันสบายๆ ไม่เป็นทางการมากขึ้นด้วย การที่เขาเอาบทสนทนาสองแบบที่ต่างกันสุดขั้วมาให้ดูเนี่ย เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญมากเลยนะครับ บทเรียนกำลังแสดงให้เราเห็นแบบชัดๆ เลยว่า ภาษาอังกฤษมันเปลี่ยนไปตามบริบทนะ ทั้งหัวข้อที่คุย น้ำเสียง แล้วก็เป้าหมายของการคุย เพื่อให้คนเรียนเข้าใจความหลากหลายในการใช้งานจริง และก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือการที่มิสเตอร์โจนส์พูดซ้ำๆว่า good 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 เนี่ยครับ อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่นี่เป็นเทคนิคที่ง่ายและได้ผลดีมาก ในการให้กำลังใจแล้วก็สร้างความมั่นใจให้คนเรียนครับทำให้รู้สึกว่า เออ เราทำได้ดีนะ กล้าที่จะพูดต่อ เอาล่ะครับ หลังจากปูพื้นฐานเรื่องการคุยกันไปแล้ว ในส่วนที่ สอง นี้ บทเรียนจะ up level ขึ้นไปอีกขั้น นั่นก็คือการใช้ภาษาเพื่อบรรยายสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราครับ ที่เจ๋งก็คือบทเรียนนี้เขาใช้บทกลอนง่าย ๆ เข้ามาช่วยสอนด้วย การใช้คำคล้องจองแบบนี้มันเป็นเทคนิคช่วยจำที่แบบทรงพลังมากเลยนะ มันทำให้การเรียนคำศัพท์ใหม่ๆ เกี่ยวกับเสื้อผ้า หรือสภาพอากาศกลายเป็นเรื่องสนุกแล้วก็น่าจดจำขึ้นเยอะเลย พอแนะนำคำศัพท์ไปเสร็จปุ๊บ บทเรียนก็จะทดสอบความเข้าใจทันทีเลย ด้วยคำถามง่ายๆ ที่เกี่ยวกับเนื้อหาเป๊ะๆเลย เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนได้หยิบคำศัพท์ที่เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ เอามาลองใช้ทันที แล้วจากนั้นบทเรียนก็พลิกอารมณ์แบบกระทันหันเลยครับ ด้วยการสร้างเรื่องราวลึกลับลับๆเกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าดรบราวน์ขึ้นมา เห็นไหมครับว่านี่เป็นวิธีที่ฉลาดมากเลย คือแทนที่จะมาสอนไวยากรณ์น่าเบื่อๆ อย่างคำบุพบทบอกการเคลื่อนที่ เขาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเรื่องสั้นลึกลับน่าติดตามซะงั้นทำให้การเรียนไวยากรณ์ที่มันดูแห้งๆ เนี่ย ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป จากคำศัพท์ และก็ไวยากรณ์พื้นฐาน ตอนนี้เราก็มาถึงส่วนที่ สาม กันแล้วครับ ซึ่งจะเอาทักษะพวกนั้นแหละ มาประกอบร่างกันเพื่อพูดถึงเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นอีกนิด นั่นก็คือการกระทำในปัจจุบัน แล้วก็แผนสำหรับอนาคต บทเรียนนี้เขาใช้เพลงเข้ามาเป็นตัวช่วยอีกแล้วครับ เพื่อแนะนำโครงสร้าง going to ที่เราใช้พูดถึงอนาคตกัน พอเอามานำเสนอผ่านเนื้อเพลงที่มันเกี่ยวกับแผนในชีวิตประจำวันแบบเนี้ยไวยากรณ์เรื่องเนี้ยมันเลยดูจับต้องได้ แล้วก็ใกล้ตัวเรามากขึ้น จากนั้นก็ถึงช่วงฝึกแบบเข้มข้นเลยครับ บทเรียนจะยิงคำถามมารัวๆเลย เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกสลับใช้ระหว่าง present continuous หรือสิ่งที่กำลังทำอยู่ กับ future tense หรือสิ่งที่จะทำในอนาคต ให้มันคล่องที่สุด เทคนิคนี้ก็คือการสร้างความคุ้นเคย เพื่อให้ตอบได้ไวขึ้นโดยที่ไม่ต้องคิดนานครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของบทเรียนนี้แล้วนะครับ ซึ่งเปรียบไปก็เหมือนกับเป็นบททดสอบที่รวบรวมทักษะทั้งหมดที่เรียนมาก่อนหน้านี้ เอามาไว้ด้วยกันเลย บททดสอบสุดท้ายเนี่ยมาในรูปแบบคลาสสิกเลยครับ นั่นก็คือ dictation หรือที่เราเรียกกันว่าการเขียนตามคำบอกนั่นเอง ซึ่งแบบฝึกหัดนี้มันท้าทายทักษะสำคัญ สอง อย่างไปพร้อม ๆ กันเลยนะ คือการฟังให้เข้าใจ แล้วก็การสะกดคำให้ถูกต้อง แต่ที่น่าสนใจก็คือ เนื้อหาที่เอามาให้อิมลานี่แหละครับ มันท้าทายขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิศาสตร์กับอากาศของอเมริกา ซึ่งมันมีคำศัพท์เฉพาะที่ซับซ้อน อย่างชื่อเทือกเขา Appalachian หรือ Sierra Nevada เรียกว่าเป็นการยกระดับความยากขึ้นไปอีกขั้นเลย และเพื่อเป็นการปิดท้ายบทเรียนแบบสวยๆ สมบูรณ์แบบ เขาก็นำเสนอบทสนทนาสุดท้ายที่ผสานทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันครับ ทั้งเรื่องคำศัพท์ การแสดงความคิดเห็น แล้วก็ความเข้าใจในสถานการณ์ น่าสนใจมากนะครับที่บทสนทนาสุดท้ายเนี่ยวนกลับมาที่เรื่องเสื้อผ้ากับการแสดงความเห็นอีกรอบ นี่คือการออกแบบที่เขาเรียกว่า spiral curriculum ครับ คือการวนกลับมาทบทวนหัวข้อเดิม แต่ในบริบทที่มันซับซ้อนขึ้น เพื่อตอกย้ำความเข้าใจให้แน่นขึ้นไปอีก บทสนทนานี้มันไม่ได้มีแค่การถามตอบธรรมดานะครับ แต่มีการใช้ภาษาที่แสดงอารมณ์แล้วก็บุคลิกมากขึ้น อย่างเช่นวลีที่ว่า every day is a sunny day ซึ่งเป็นการสอนให้ผู้เรียนเข้าใจการใช้ภาษาในเชิงเปรียบเทียบ หรือที่เรียกว่า figurative language นั่นเอง และนี่ก็คือบทสรุปของบทสนทนานี้ครับ เป็นการปิดท้ายที่น่าจดจำด้วยอารมณ์ขันเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งก็ทำให้การเรียนรู้ทั้งหมดใน unit นี้ จบลงด้วยรอยยิ้ม ทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า เบื้องหลังความเรียบง่ายเนี่ย คือการออกแบบที่คิดมาอย่างดีมากๆ คำถามสำคัญมันเลยอาจจะไม่ใช่แค่ เราเรียนอะไร แต่คือเราเรียนมันยังไง และทำยังไงให้สถานการณ์ธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวัน กลายมาเป็นเครื่องมือการเรียนรู้ที่ทรงพลังที่สุดได้